เฮ้ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งเวลา N YAMAHA NMAX นะคะ อืม ตอนอื่นเลยเราต้องอยู่ที่หน้ารวมนะคะ หน้ารวมกิโลใช่ไหม เสร็จแล้วเรากด select กับ reset ค้าง โอเค มันก็จะกระพริบ เข็มชั่วโมงก็จะพริบ ก็เซตเลยค่ะ กดค้างก็ได้นะ จะเป็น สิบสองนาฬิกานะคะ โอเค อันนี้เราเลือก เจ็ดทุ่มหนึ่งนะคะ โอเค อุ๊ย เลย ปึ๊บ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  โอเค เสร็จแล้วถ้าเราจะเป็นเปลี่ยนเข็มนาทีนะคะ กด select อีกครั้งหนึ่งมันก็จะกระพริบใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปเลย ตอนนี้มัน สิบเจ็ด สิบหก เมื่อเวลาตรงถูกต้องแล้วนะคะ กด select อีกทีนึง ปึ๊ก โอเค นี่คือเป็นการตั้งเวลา YAMAHA NMAX เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ